ขออนุญาตให้คุณตั้งใจฟังผมให้จบก่อน แน่นอนว่ามันมาจากความรับผิดชอบครับผม ถ้าผมบอกแบบนี้ว่า เราสื่อสารอะไรออกไปแล้วเด็กไม่เข้าใจเป็นความรับผิดชอบของเด็กจริงๆแล้วครับ คุณพ่อคุณแม่จะมาบอกกับผมว่า ลูกพูดไม่รู้เรื่องเลยพูดไม่ฟังสอนยังไงก็ไม่เข้าใจมากับความรู้สึกที่เกรี้ยวกราดเลยนะครับผมวิธีการที่ผมเบรกความรู้สึกแบบนั้นของคุณพ่อคุณแม่ ผมก็จะถามคำถามเขากลับไปเลยครับว่า ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณพ่อคุณแม่ ที่คุณคิดว่า คุณเป็นนักสื่อสารที่ดีครับผมเราต่างคนไม่ใช่นักสื่อสารที่ดีครับผม เพราะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ผมหนึ่งคน กำลังสื่อสารในเวเดียว ที่จะทำให้คุณครู100กว่าท่านในที่นี้ เข้าใจไปพร้อมๆกันบางทีคุณอาจจะต้องเอาสถานะบางอย่างออกไปก่อนเพราะสิ่งที่เราตั้งใจเราต้องการจะมอบความรู้ ประสบการณ์สิ่งที่มันมีค่าบางอย่าง จากในนี้ของเราไปยังตัวของนักเรียนทุกๆคนให้ได้ นั่นคือความตั้งใจของเรา แต่ถ้าเกิดความตั้งใจนี้มันไม่สำฤทธิ์ผลนะ ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่ความรับผิดชอบหรือความผิดของคนที่ฟังนะครับของคนที่สื่อสารมากกว่า กับแนวคิดแบบนี้ถ้าคุณพลิกมันได้ คุณจะกลายเป็นกลับมารับผิดชอบการสอนแล้วการสื่อสารของคุณ จะทำให้วิธีการสอนของคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับแล้วเด็กที่ไม่ฉลาดล่ะคุณยังทำยังไงแต่ผมคิดว่า มันมีแต่คนที่ฉลาดไม่พอที่จะสื่อสารให้เด็กแบบนั้นเข้าใจได้มากกว่าครับผม แบบนี้ดีกว่าไหมครับ กลับมารับผิดชอบที่ตัวเราอีก ไม่เกี่ยวกับเขา คุณเปลี่ยนวิธีการคิด ความรู้สึกที่คุณได้ยินผมพูดก็เปลี่ยนไป ความคิดเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยน การกระทำไม่มีทางเหมือนเดิมได้